ขอความเจริญสุขจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน นะครับ วันนี้กับผมพ่อยอดวร เก้าสิบเก้า ก็จะเล่าเรื่องนิทานชาดก พระเจ้าห้าร้อยชาติ ให้ทุกคนได้ฟัง หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ เป็นคติแก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจให้แก่กับผม ผู้จะทำ วันนี้ก็จะเล่าในเรื่อง เอาของน้อย แลกของมาก ให้ทุกคนได้ฟัง รับฟังได้เลยนะครับ สาธุสาธุ นิทานชาดก พระเจ้าห้าร้อยชาติ ในเรื่อง เอาของน้อยแลกของมาก ผู้ถือศีลย่อมไม่ทำการทุทุศีล ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลัง หาไม่แล้วจะเปลี่ยนเหมือนดัง สัตตกุมาร ในนิทานเรื่อง พราหมณ์สัตตชาดก ที่ปลอมเพศ ออกมาเพื่อสิ่งสมบัติขึ้น ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพมทัตครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสี พระโพธิสัตว์ ได้เป็นอำมาตย์ ผู้สอน อัฏฐะและธรรมะ ของพระเจ้าพาราณสีนั้น พระเจ้าพาราณสี ทรงยกกองทัพใหญ่ ไปลุกล่านพระเจ้าโกศล เสด็จเข้านครสาวัตถี เข้านครแล้ว จับพระเจ้าโกศลไว้ได้ ขั้นเมื่อ ได้ราชสมบัติ ของพระเจ้าโกศลแล้ว พระเจ้าพาราณสีทรงตั้งข้าหลวง ไว้ในนครนั้น ส่วนพระองค์ ทรงผ้าเอาทรัพย์ที่มีอยู่ในนครนั้น ไปยังนครพาราณสี ให้บรรจุเต็มตุ่มโลหะแล้ว ฝังไว้ในพระราชอุทยาน ในนครพาราณสีนั่นเอง พระเจ้าโกศล มีพระราชโอรส นามว่า สัตตกุมาร สัตตกุมารนั้น ปลอมเพศหนีออกไปยัง เมืองตักกศิลา เรียนไตรเพศ และศิลปศาสตร์ สิบแปดประการ แล้วเสด็จออกจากเมืองตักกศิลา เที่ยวศึกษาศิลปะ ทุกลัทธิ จนถึง ปัจจันตะ ปัจจันตคามแห่งหนึ่ง มีพระดาบสห้าร้อยรูป อาศัย ปัจจันตคาม นั่นอยู่ณ บรรณศาลาในป่า พระกุมารเข้าไป หาดาบสเหล่านั้นแล้วคิดว่า จักศึกษาวิชาต่างๆ ในสำนักของพระดาบสเหล่านี้ จึงบวชแล้วได้เรียนจนจบสิ้น ความรู้ของพระอาจารย์ ขั้นต่อมา เธอได้เป็นศาสดาในคณะ อยู่มาวันหนึ่ง เธอจึงเรียก หมู่ฤาษี มาแล้วถามว่า ท่านทั้งหลาย เพราะเหตุไรพวกท่านจึงไม่ยั่ง จึงไม่ไปยั่ง มัชฌิม ประเทศ หมู่ฤาษีจึงกล่าวว่า ชนทั้งหลายในมัชฌิมประเทศ ขึ้นชื่อว่าบัณฑิต เขาถามปัญหา ให้ทำอนุโมทนา ให้กล่าวมงคล และย่อมติเตือน ผู้ไม่สามารถจะกระทำดังกล่าว เราทั้งหลายไม่ไป เพราะกลัว เพราะความกลัวอันนั้น สัตตดาบสจึงกล่าวว่า ท่านทั้งหลายไม่ต้องกลัว ข้าพเจ้าจักทำกิจนั้นทั้งหมด หมู่ดาบสจึงกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้น พวกเราจะไป ดาบสทั้งปวงถือเอาเครื่องหาบ บริขารของตนตน ไปถึงเมืองพาราณสีโดยลำดับ ครั้งนั้น พระฤาษีเหล่านั้น อยู่ในพระราชอุทยาน ตลอดคืน วันรุ่งขึ้นจึงเข้าไป ภิกษาจารย์ ยังพระนคร แล้วไปยังประตูพระราชนิเวศ พระราชา ทรงเหลื่อมใส ในอริยบทของพระฤาษีเหล่านั้น จึงให้นิมนต์มาแล้วให้นั่งณ ท้องพระโรง ถวายข้าวยาคูและของเคี้ยว แล้วตรัสถามปัญหาต่างๆ จนถึงเวลาภัตตาหาร ทัตตดาบส เมื่อ จะกระทำพระหฤทัยของพระราชา ให้ยินดี จึงแก้ปัญหาทั้งปวง ในเวลาเสร็จภัตตากิจ ได้กระทำอนุโมทนา อันไพเราะ พระราชาทรงเหลื่อมใสยิ่งขึ้น ทรงอาราธนาให้พระฤาษีเหล่านั้น ทั้งหมดอยู่ในพระราชอุทยาน สัตตดาบสนั้น เรียนรู้มนต์สำหรับขนขุมทรัพย์ เมื่อเธออยู่ใน พระราชอุทยานนั้น ก็คิดว่า พระเจ้าพาราณสีนี่ทรงฝังทรัพย์อันเป็นของ พระบิดาเล่าไว้ณที่ไหนหนอ จึงไล่มนต์แล้ว ตรวจดูอยู่ ก็รู้ว่าฝังไว้ในพระราชอุทยาน จึงคิดว่าจักถือเอาทรัพย์ ในที่นี้แล้ว ไปยึดเอาราชสมบัติของเรา จึงเรียกดาบสทั้งหลาย มา แล้วกล่าวว่า ท่านทั้งหลาย ข้าพเจ้าเป็นโอรสของพระเจ้าโกศล พระเจ้าพาราณสียึดเอา ราชสมบัติ ของข้าพเจ้ามา ข้าพเจ้าจึงปลอมเพศออกมาเพื่อรักษาชีวิตตน ตลอดเวลาที่ผ่านมา บัดนี้ข้าพเจ้า ได้ทรัพย์อันเป็นของตระกูลแล้ว ข้าพเจ้าจักเอาถือเอาทรัพย์นั้น ไปยึดเอาราชสมบัติของตน ท่านทั้งหลายจะกระทำอย่างไร พวกฤาษีทั้งหลายจึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าทั้งหลาย จะไปกับท่านเหมือนกัน สัตตฤาษีนั้น รับคำว่าตกลง แล้วให้ทำกระสอบหนังใหญ่ๆ ในเวลากลางคืน จึงขุด พื้นขนตุ้มทรัพย์ขึ้นมา ใส่ทรัพย์ลงในกระสอบ ทั้งหลาย แล้วบรรจุหญ้า ไว้เต็มตุ้มแท่นทรัพย์ แล้วพากัน ไปถึงนครสาวัตถี ให้จับพวกข้าหลวง แล้วยึดเอาราชสมบัติไว้ จึงให้ทำการซ่อมแซม กำแพงและป้อมป้อมค่ายเป็นต้น กระทำนครนั้นให้เป็นนครที่ ราชาผู้เป็นข้าศึกจะยึดไม่ได้ ด้วยการสู้รบ อีกต่อไป แล้วครอบครอง พระนครอยู่ ฝ่ายพระเจ้าพาราณสี พวกราชบุรุษ กราบทูลว่า ดาบสทั้งหลายถือเอาทรัพย์ จากพระราชอุทยานหนีไปแล้ว ท้าวเธอจึงเสด็จไปยัง พระราชอุทยาน รับสั่งให้เปิดตุ้ม ขุมทรัพย์ ทรงเห็นแต่หญ้าเท่านั้น ท้าวเธอเกิดความเศร้าโศกอย่างใหญ่หลวง เพราะเหตุซึ่งเสียทรัพย์นั้น จึงเสด็จไปยังพระนคร เสด็จเที่ยวบนเพื่ออยู่ว่าหญ้าหญ้า ไม่มีใครสามารถ ดับความเศร้าโศก ของพระราชาลงได้ พระโพธิสัตว์คิดว่า ความเศร้าโศกของพระราชา ใหญ่หลวงนัก พระองค์ทรงเที่ยวบนเพื่ออยู่ เว้นเล่าเสีย คนอื่นไม่สามารถจะบรรเทาความเศร้าโศก ของท้าวเธอได้ เล่าจัก ทำให้ท้าวเธอ ให้หมดเศร้าโศก วันหนึ่ง พระโพธิสัตว์นั่งอยู่กับพระราชานั้น ในเวลาที่พระราชาบนเพื่อ จึงกล่าวว่า พระองค์ตรัสเพื่ออยู่ว่าหญ้าหญ้า ไข้หนอ นำเอาหญ้ามาถวายพระองค์ พระองค์มีกิจ ด้วยหญ้าหรือหนอ พระองค์จึงตรัส ถึงแต่หญ้าเท่านั้น พระราชาสดับดังนั้น จึงตรัสว่า สัตตฤาษี ผู้มีร่างกายสูงใหญ่ เป็นพรหมจารี เป็นพหูสูตร มาอยู่ณที่นี่ เขาลักเอาทรัพย์ ของเราจนหมดสิ้นแล้ว ยังใส่หญ้าไว้ในตุ่ม แล้วหนีไป พระโพธิสัตว์ได้ฟังดังนั้นจึงกล่าวว่าการถือเอาทรัพย์ของตนไปหมด และการไม่ถือเอาหญ้า เป็นกิจ ที่ผู้ปรารถนาของน้อย แลกเอาของมาก พึงกระทำอย่างนั้น สัตตฤาษีใส่หญ้าไว้ในตุ่มหนีไปแล้ว การปริเวทนา เพราะเรื่องนี้ ไม่มีประโยชน์อะไร พระราชาสดับดังนั้น จึงตรัสว่า ผู้มีศีลทั้งหลาย ย่อมไม่ทำอย่างนั้น คนพาล ย่อมกระทำอนาจารอย่างนี้ ความเป็นบัณฑิต จักทำคนให้ทุศีล มีศีลไม่ยั่งยืน ให้เป็นคนอย่างไร พระเจ้าพาราณสีนั้น ขั้นตัด ติเตือนสัตตฤาษีนั้นแล้ว เป็นผู้หมดความเศร้าโศก เพราะ คาถาของพระโพธิสัตว์นั้น ทรงครองราช สมบัติ โดยธรรม ตลอดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่เกิดประโยชน์อันใดขึ้นเลย หากมัวแต่เศร้าโศกเสียใจกับสิ่งที่สูญเสียไป โดยเฉพาะสิ่งที่สูญเสียไปนั้น เป็นทรัพย์นอกกาย ฉะนั้น จึงควรตั้งสติ ใส่ปัญญาญาณ ไต่ตอง เพื่อไม่ให้เกิดทุกข์ขึ้น อีกในสิ่งที่สูญเสียไป บัดนี้ก็จะขอยุติในการเล่าเรื่อง นิทานชาดก พระเจ้าห้าร้อยชาติ ไปแต่เพียงเท่านี้ และหวังว่าคงจะเป็นคติเป็นประโยชน์ให้แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และขอให้ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากภยันอันตราย โรคภัยไข้โควิดทั้งปวง ทุกๆท่านเถิด และพบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดีสวัสดีครับ สาธุ สาธุ